Come true. My dreams come true.
thaitriptravel.com วันนี้นะครับเราจะมาทำทริปพาเที่ยว ย่านเยาวราชนะครับ เริ่มกันที่หัวลำโพงกันก่อนเลยนะครับ ผมสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะครับ ก็จะบรรยากาศอย่างนี้นะครับ เริ่มที่จะ คนน้อยลงนะครับ เพราะว่า บางส่วนเริ่มทยอยไปวิ่งกันที่สถานีรถไฟบางซื่อแล้วนะครับผม เราแวะมาหัวลำโพงทั้งทีก็จะต้องมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไว้เป็นที่ระลึกกันก่อนนะครับ สำหรับคนนำเที่ยววันนี้ก็คือน้องหนูเล็กนั่นเอง วันนี้น้องหนูเล็กจะพาเราไปเที่ยวหัวลำโพงนะครับ ว่าแล้วก็ขึ้นรถไฟกันไปเลย อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบสีมรกตนะครับ อยู่ซอยสุกร1เยื้องๆกับวัดไตรมิตรนะครับ วันนี้เรา ได้แต่มองเฉยๆนะครับ เนื่องจากว่าคนรอคิวกันเยอะมากนะครับ ก็เลยได้แต่ชำเลืองมองกลืนน้ำลายไปอย่างนั้นเอง ไม่ได้กินนะครับ ไว้วันหลังมีโอกาส มีเวลาเยอะๆ เราจะมานั่งคอยกินให้ได้นะครับ ผมร้านข้าวหมูแดงสีมรกตนะครับ ซอยสุกร1นะครับ แล้วก็ถัดไปอยู่ร้านใกล้ๆกันนะครับ ผมก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูนะครับ ป้ายไวนิลแดงๆเนี่ยนะครับ ตรงซอยสุกร1เราก็ข้ามฝั่งมาเที่ยว วัดไตรมิตรกันนะครับ ก็ทำการชักภาพถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันที่ป้ายวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะครับ วันนี้จะมีพระพุทธรูปทองคำอยู่ในโบสถ์องค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมแต่ว่า วันนี้ตัวโบสถ์ปิดนะครับ เราเลยได้แต่ กราบไหว้พระอยู่บริเวณด้านล่างรอบๆกันไปก่อนนะครับ วงเวียนโอเดียนนะครับผม หรือที่เรียกกันว่าซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษานะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดมา เยาวราชแล้วควรจะแวะมาถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะครับ แล้วเราก็เดินทางกันเข้าต่อที่ถนนเจริญกรุงนะครับ เพื่อที่จะไปตลาดน้อยนะครับผมจากป้ายนี้ก็เดินทางมาอีกไม่ไกลนะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็จะเริ่มเห็นมี street art ที่ผนังกันแล้วนะครับผม โซนตลาดน้อยเนี่ยก็จะเป็นชุมชน ค้าขายของคนจีนนะครับ สังเกตได้ว่าจะเริ่มเห็น อะไหล่รถยนต์เครื่องจักรนี่นะครับ วางอย่างเงี้ยข้างทางแต่ว่าเรามาถึงตลาดน้อยหรือย่านเซียงกงแล้วนะครับผม สำหรับตรง ตรอกนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ ขึ้นชื่อลือชานะครับ ที่เราจะต้องมาถ่ายรูปบริเวณนี้ให้ได้นะครับ ฉากหลังเป็นอะไหล่รถยนต์ย่านเชียงกงนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมที่ถนนเจริญกรุง 22 นะครับ ก็จะมี street art อิฐเก่าๆที่มีร่องรอยของความเก่าจริงๆนะครับผม ก็ได้บรรยากาศของความเป็นชุมชน เก่าแก่นะครับ ออกทางนี้ไปนะครับก็จะเป็น street art ภาพวาดผนัง ลายใหม่อัปเดตนะครับสำหรับใครที่มายังไม่เคยเห็นภาพนี้ก็ แวะมาอัปเดตรูป street art กันได้นะครับผมน้องหนูเล็กกำลังจะเดินทางพาเราไปกันที่ ร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งนะครับผมในย่านตลาดน้อยนี้เรียกว่าเป็นร้าน คาเฟ่ unseen ของย่านเชียงกงตลาดน้อยนี้ก็ว่าได้นะครับผมนี่นะครับกำลังจะเดินไปแล้วนะครับน้องหนูเล็กพาเราไปทางไหน นี่นะครับถึงแล้ว ร้านคาเฟ่นี้ก็คือ Mother Roaster นะครับผม เดี๋ยวมาดู street art ด้านหน้าของร้านกันนิดนึงนะครับ มันจะมีความเป็นตลาดน้อย street art อย่างนี้กันเลยนะครับผม ทางเข้าด้านล่างก็จะเป็น ที่เก็บอะไหล่อุปกรณ์รถยนต์นะครับ เราก็จะ ไม่อยากจะถ่ายนะครับ เพื่อเป็นการไม่รบกวน พื้นที่ส่วนบุคคลเราก็เลยเดินขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ ก็จะเป็น ร้านกาแฟทั้งชั้นนะครับ Mother Roaster ยินดีต้อนรับเปิดเข้าไปก็จะเป็น เรือนไม้ติดกระจกแล้วก็ติดแอร์อย่างนี้นะครับ เราก็จะมาเลือกเมนูกันที่ ป้ายก่อนนะครับผมแล้วก็พอเลือกเมนูได้แล้วนะครับ ทางร้านก็จะทำการ ผลิตกาแฟให้เรากันเดี๋ยวนั้นเลยนะครับผมโดยการ บดกัน เดี๋ยวนั้นนะครับสดๆเลยบดแล้วก็จะมาทำการใส่ที่ แก้วที่มีกรวยกระดาษกรองนะครับ เพื่อที่จะทำการดริปกาแฟที่บดกันเมื่อกี้สดๆนะครับ เรียกว่าได้ จิบกาแฟ ที่มีรสชาติ สดใหม่อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่งบดเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผม สั่งปุ๊บบดปั๊บดริปทันทีนะครับ ได้แล้วครับกาแฟสำหรับของน้องหนูเล็กวันนี้ ก็เดินกันมาจุดแลนด์มาร์คของตลาดน้อยอีกที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือซากรถโฟล์กสีส้มคันนี้นี่ครับ เดินทางกันมาต่อที่ศาลเจ้านะครับที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเดี๋ยวเราไปชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกันที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันเลยครับผม น้องหนูเล็กเดินพาไปแล้วนะครับตามป้าย จากท่าเรือตรงนี้นะครับผมก็เยื้องๆไปนั่นก็ได้เห็นอยู่ไม่ไกลก็จะเป็น เดอะไอคอนสยามนะครับผม ช่วงเย็นๆอย่างนี้ก็แดดร่ม แล้วเราก็นั่งตุ๊กๆไปกันต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวดูกันว่าน้องหนูเล็กจะ
ไปเลยลูกพี่
พาเรานั่งตุ๊กๆไปกันที่ไหนนะครับ นี่นะครับเราจะมากันที่ถนนแปลงนาวนะครับผม เดี๋ยวก็ไปเลย
ตอนนี้หนูเล็กจะพาไปกินอะไร
วันนี้นะคะจะพามากินขนมจีบเจ้าเก่าแก่มากเลยอาแปะนะคะอายุมากแต่ว่าอร่อยมากค่ะ
อืม อ่า ไป
เราต้องต่อคิวนะคะ
นี่นะครับเขาเรียกร้านขนมจีบแปะเซียนะครับผมลูกละ3 บาทนะครับ คิวยาวมากแล้วก็เป็นขนมจีบแบบโบราณที่อร่อยมากด้วยนะครับผมนะครับ ก็จะมีบอกว่ากี่ลูกในราคาเท่าไหร่นะครับ ขนมจีบของแปะแกยัง นึ่งในลังซึ้งทองเหลืองโบราณอยู่เลยนะครับนี่นะครับ ควันฉุยๆออกมาร้อนๆอุ่นๆอย่างนี้กันเลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับขนมจีบ
หอมมาก
ครับ อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับผม